สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเหรียญรุ่นสี่พิมพ์ไข่ปลาเล็กบล็อกมีเมตตาเนื้ออัปปาก้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบล็อกมีเมตตานะผมจะดูนะครับบริเวณตรงแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับเป็นเส้นลวดหนานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยบริเวณตรงแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นลวดแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาบนพื้นนิ้วเท้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับตรงพื้นนิ้วเท้าเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับสองเส้นนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดบางนูนขึ้นมานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับบางนูนคมขึ้นมานะครับเป็นเส้นลวดเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมตรงปลายหางงองูเนี่ยจะเป็นเม็ดกลมๆนะครับนูนขึ้นมานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงปลายงองูเนี่ยนะครับผมจะมีจุดนะครับเม็ดนูนกลมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะจะต้องนูนนะครับขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมใต้เส้นลวดจีวรเนี่ยจะมีเส้นซ้อนอยู่ด้านในอีกทีนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมจะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือรูเจาะมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านในเนี่ยก็จะเนิร์ดๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านนะครับผมบริเวณใบหน้าท่านนะครับผมบล็อกมีเม็ดตาเนี่ยตรงกลางนะครับบริเวณตรงเบ้าตาท่านนะครับจะมีเม็ดกลมนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับใบหน้าเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระกันบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงสระอูนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเส้นลวดสระอูเนี่ยเขาจะติดขอบลวดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงสระอูนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับติดขอบลวดอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับผมอ่าเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดลำคอท่านนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำคอท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดใบหูนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมด้านในเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงใบหูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมตรงเส้นลวดใบหูเนี่ยด้านในนะครับผมจะมีเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะซ้อนอยู่ด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างนะครับตัวยอยักษ์นะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณตัวยอยักษ์นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นริมฝีปากท่านนะครับผมจะมีร่องน้ำนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นริมฝีปากท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยมุมฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะนะครับผมเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมแล้วขอบด้านบนเนี่ยก็จะแบนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเห็นไหมครับเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าหลวงปู่ทิมบริเวณใบหน้าหลวงปู่ทิมนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดเบอร์เบอร์ลักษณะแบบนี้นะแต่เส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยเขาจะคมกว่าเห็นไหมครับเห็นได้ชัดเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหลังนะในความเข้าใจของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะบริเวณนะอ่าด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายลักษณะของด้านข้างเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับผมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผม ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณตรงตัวตัดนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงตัวตัดนะครับหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมด้านบนฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับด้านข้างนะครับตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับมีแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ